E F M on T V.
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
โอ้-ใหม่ ไหว้ "ย่านาค" ขอบคุณภาพยนตร์พี่มากพระโขนงทะลุ สามร้อย ล้าน ปูโต้ลือ โน๊ตเซ้งกระเป๋าเก่า อั้มมากำนัล สมาร์ทยันไม่ใช่พระเอกสอเสือ ลากสาวเข้าโรงแรม
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรินดาดำรงผลนะคะ
ครับผมเขมรัตน์สุนทรนนท์ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ EFM on TV นะครับรายการ Variety เมาส์ข่าวบันเทิงนะครับที่จะเสิร์ฟแต่ข่าวร้อนๆให้คุณติดตามกันเลยนะฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ครับหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มทาง
ค่ะ
Green Channel ครับ
ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามข่าวสารต่างๆ รวมถึงกิจกรรมต่างๆของ EFM on ที วี ค่ะ ไปกดไลค์ใน Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ Search คำว่า EFM on ที วี นะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่คุณสามารถดูสดๆไปพร้อมกันผ่านสมาร์ทโฟนของคุณนะครับ search เลยครับกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า จี เอ็ม เอ็ม Channel นั่นเองนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปที่
ค่ะ
EFM on TV ดูสดๆพร้อมการออกอากาศเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะสำหรับ EFM on ที วี ของเราก็มีข่าวร้อนหลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นข่าวนี้เลยค่ะ มีกระแสออกมาค่ะว่าเหนือเมฆสามนะคะ ตอนนี้จะทำเป็นภาพยนตร์แล้วด้วย และเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าข่าวจะชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วติดตามได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับรวมถึงอีกหนึ่งข่าวฮอตนะครับนั่นคือเรื่องราวของพระเอกสอเสือครับที่โดนเมาส์กันนะฮะว่าลากสาวเข้าโรงแรมแล้วก็ติดยาจนสู้เอ่อสู้ผอมด้วยนะครับอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันใน
ค่ะ ค่ะ
EFM on TV ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนกันละกันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงภาพยนตร์ไทยที่กำลังมีกระแสที่แรงมากๆเลยต้องพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะพี่มากพระโขนงนั่นเองค่ะเพราะว่าจากรายได้นะคะที่สำรวจในวันนี้ค่ะ สิบเอ็ด เมษายนเมื่อช่วงเช้ายอดรายได้ทะลุ สามร้อย ล้านไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโดยพอยอดทะลุ สามร้อย ล้านเนี่ยทีมนักแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นมาริโอใหม่ดาวิกาแล้วก็รวมถึงผู้กำกับด้วยค่ะพี่โต้งบรรจงก็เดินทางไปที่วัดมหาบุตรนะคะเป็นที่ตั้งของศาลย่านาครายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ครับวันนี้เราอยู่ที่
ศาลย่านาค
ศาลย่านาคครับผมก็มามาเหมือนขอบคุณย่านาคด้วย
อืม
ใช่ครับ
ครับที่ที่เรา หนังเราก็มีกล่าวถึงย่านาคด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าประสบความสำเร็จ
ใช่ฮะ
ใช่
อะไรอย่างนี้เป็นไงบ้างคะในฐานะผู้กำกับ
ก็ ภูมิใจครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออหนังไทยยังมีพลังนะฮะแล้วก็ทำทำให้คนไทยออกมาดูหนังกันเยอะจริงๆครับก็ถือว่าเราหายเหนื่อยจริงๆครับ
อืม นี่วันนี้ใหม่ตื่นเช้ามาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็มาขอบคุณค่ะ แล้วก็มา มาเอ่อหลังจากที่หนังเราประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราได้กระเอ่อเป็นหนังเกี่ยวกับย่านาคด้วย เราก็มาเอ่อขอบคุณแล้วก็ มาไหว้ย่านาคอะค่ะ
มีมีฉายหนังให้ท่านย่านาคดูด้วยครับ
อ๋อ
ใช่
วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อทั้งทั้งเรื่องเลย
ใช่ครับ ผ่านไป สอง อาทิตย์ครับ สิบสี่ วันก็ สามร้อยสิบเอ็ด กว่าครับ จริงๆ ผมแค่อยากให้ชนะเรื่อง ห้า แพร่ง เพราะว่าแก๊งนี้มันเคยเล่น ห้า แพร่งมาก่อน ถ้าได้น้อยกว่าเดิมก็เสียเสียฟอร์ม <laughs> ครับพอพอเกินมาก็ดีใจครับ
ล้าน
ภูมิใจครับแล้วก็หายเหนื่อยมากครับ เพราะว่าตอนตอนถ่ายหนังเราก็แบบว่าจริง ๆ เป็นตอนถ่ายเรื่องนี้โหดมากเหมือนกันนะครับพี่โต้งแล้วก็ก็พอแบบออกมาขนาดนี้ก็รู้สึกหายเหนื่อยมากอะไรเงี้ยไปไหนคนก็ทักอะไรเงี้ยครับพี่พี่พี่มาก
ค่ะ ใช่ไหมคาดหวังไว้เท่าไหร่ใหม่สำหรับรายได้ตอนแรกที่เราคาดหวังไว้แบบเออแค่นี้เราก็พอใจแล้วหนังอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เป็นจำนวนเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกก็ไม่รู้ว่าแบบรายได้เขาเขาได้กันยังไงอะค่ะ แต่ว่าพอถึงร้อยล้านอะไรเงี้ยครั้งแรกก็ดีใจแล้วอะค่ะ ดีใจมากๆแล้วแล้วไม่คิดว่าจะได้ขนาดเนี้ย
ก็เราทำงานเต็มที่ครับ ยิ่งคนดูยิ่งเยอะเราก็ยิ่งยิ่งมีความสุขครับ แล้วก็คนดูบอกต่อเรายิ่งโอ้โหภูมิใจมาก
ก็น่าดีใจนะครับผมว่าน่าจะเก็บได้อีกหลายบาทเลยช่วงสงกรานต์นี้
ใช่แล้ว ค่ะก็วันหยุดสงกรานต์บางคนยังไม่รู้ไปไหนก็ไปดูหนัง
ถูกต้อง
ก็คาดการไว้นะคะว่ายอดวันนี้เนี่ยสามร้อยสิบเอ็ดล้าน
ใช่
คาดว่าหลังสงกรานต์เนี่ยอาจจะแตะที่สี่ร้อยล้านได้
ถ้าเป็นไปได้จริงๆ ก็น่าดีใจกับหนังไทยเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ถูกซื้อไปฉายที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับนั่นคือข่าวของเหนือเมฆนั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณนกฉัตรชัยและคุณนกสินใจนะครับออกมานะฮะให้สัมภาษณ์ว่าจะนำละครเหนือเมฆสองมาทำต่อเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์ในนามเหนือเมฆสามนั่นเองนะครับหลังจากเกิดกรณีระงับการออกอากาศครับเนื่องจากละครไปมีการพาดพิงเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะมีกระแสข่าวเล็ดลอดออกมานะคะว่ามีนายทุนค่ายยักษ์ใหญ่ค่ะ อย่างเช่นสามมงคลนะคะนั่นคือเสี่ยเจียงนั่นเองค่ะ ไม่ยอมตกปากรับคำนะคะ เพราะว่ากลัวผลกระทบจะตามมาด้วย พอในโอกาสนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราไปเจอพี่นกสินใจนะคะ ก็เลยต้องถามกรณีนี้สักนิดนึง และข่าวนี้ค่ะจะเป็นข่าวชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็ยังยังไม่คืบหน้ามากค่ะ ก็รอที่จะคุยคือคือใจ แล้วคุยกับพี่พี่ พี่อุ๋ยว่าอยากจะไปเสนอเสี่ยเจียงอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ตอนนี้ก็คือยังยังไม่ได้มีโอกาสคุยในรายละเอียดมากนักอะค่ะ ก็รอรอพี่อุ๋ยว่าแล้วก็รอพี่นกชายปิดละครก่อน ตอนนี้ยังถ่ายคุณชายรณพียังไม่จบ
อันนี้มีการไปคุยกับทางค่ายไว้บ้างหรือยังว่าพี่จะเสีย
คือคือ คือพี่อุ๋ยทาบทามไปแล้วค่ะเพียงแต่ว่าพี่นกชายยังไม่ได้เข้าไปเป็นเป็นจิตจลักษณะค่ะ ก็รอรอให้เสร็จละครก่อน
เหนือเมฆมันค่อนข้างจะเหมือนแบบมีเรื่องพวกการเมืองอะไรเงี้ยพี่
ก็ คืออันนี้เราเราก็ยังบอกไม่ได้นะคะว่าเขาคิดเขาคิดตรงนี้ยังไงนะคะแต่ว่าความตั้งใจแรกก็คืออยากอยากเข้าไปคุยกับเสี่ยเจงก็คงต้องคุยกับเสี่ยเจงก่อนแล้วก็ค่อยดูต่อไปว่าเสี่ยเจงสนใจหรือเปล่าหรือยังไงอะค่ะ
นะครับก็เรียกว่าเอาใจช่วยละกันทางทางพี่นกชายพี่นกหญิงเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ก็จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะมองว่ามันเป็นผลกระทบเกี่ยวข้องกับเรื่องไปเกี่ยวข้องกับการเมือง ก็เลยอาจจะยังไม่กล้า
ใช่
แต่พี่นกก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเข้าไปพูดคุยกันเลยแบบนี้
นะครับอ่ะก็ลุ้นกันต่อไปถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตเดี๋ยว
ค่ะ
EFM on TV เอามาอัปเดตให้ฟังกันแน่นอนนะครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่หนึ่งข่าวครับเดี๋ยวเรามาพูดทางฝั่งของศิลปินจากทางด้านเกาหลีกันบ้างนะครับนั่นคือคุณฮยอนบินนั่นเองครับหลายๆคนก็คลั่งไคล้มากๆเลยนะครับแล้วก็รู้จักกันจากผลงานจากหลายเรื่องเลยนะครับแต่ว่าที่เด่นๆเนี่ยก็คือซีรีส์ครับอย่าง
ค่ะ
Secret Garden นั่นเองครับ
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ แฟนคลับชาวไทยก็ถือว่าไม่ต้องรอและเพราะหลังจากที่ฮยอนบินนะคะปลดประจำการจากการเป็นทหารที่เกาหลีนะคะ
ครับ
เขาก็เดินทางมาเมืองไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกเลยนะคะ และได้มีการจัด meeting แฟนคลับกันด้วยนะคะ ซึ่งฮยอนบินจะพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทยยังไง แล้วก็พูดถึงแฟนคลับชาวไทยยังไงบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
어, 얘기로는 많이 들었었는데 어, 저 이번에 처음 오게 됐어요. 어, 근데 어제 저녁에 밤에 도착을 했는데 밖에 또 많은 분들이 또 마중을 나와주시고 또 이렇게 힘을 주셔서 어, 더 좋게 지금 태국에 발을 들인 것 같아서 기분이 좋고요. 어, 제가 알기로 사원? 네, 사원이 굉장히 이쁘다라고 들었어서 시간이 되면 좀 가서 보고 싶기도 하고요. 그리고 어제 뭐 태국의 많은 유명한 요리들 중에 몇 가지겠지만 어, 숙소에서 좀 먹어봤었는데 음식 맛도 너무 맛있었고 입맛에도 많이 맞았었고 그래서 맛있는 음식 그리고 이쁜 곳들 좀 구경하고 싶어요. 시간이 되면. 네, 어, 여기 오기 전에 알고 있었고요. 어, 그리고 한국에서는 그런 게 없잖아요. 뭐 이렇게 네, 그런 문화가 없는데 어, 또 다른 이렇게 새로운 것들을 접할 수 있게 돼서 저도 굉장히 좋은 것 같아요. 그 물 안에 뭐를 넣는다고, 근데 그거가 피부에 닿고 뭐 이러면 굉장히 피부가 좋아진다고. 네, 저도 연기를 너무 지금 하고 싶은 상태이고, 그래서 지금 이 아시아 팬미팅 투어가 끝나면 최대한 빠른 시간 내에 작품을 들어갈 계획을 가지고 있고요. 어, 우선 영화로 여러분들을 뵐 것 같고요. 작품이 아직 정확하게 딱 어느 거다라고 정해지진 않았어요. 근데 영화를 지금 우선적으로 보고 있고요. 여러분들에게 빠른 시간 내에 작품을 보여드릴 수 있도록 하겠습니다.
ก็แฟนคลับชาวไทยก็ดีใจว่า
ใช่ครับ
ฮยอนบินมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องนะครับก็
ค่ะวันนี้รู้สึกว่าเขาจะมี meet and greet กับแฟนคลับด้วยช่วงเย็นนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราเอาภาพมาให้ฝากกันแน่นอนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเบรกกันแป๊บนึงครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยครับเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันประเด็นของพระเอกครับอักษรย่อสอเสือนั่นเองครับที่มีข่าวเมาส์ออกมาว่าลากสาวเข้าโรงแรมแล้วก็ติดยาเสพติดจนซูบผอมเลยทีเดียวนะครับอ่ะจะเป็นใครเนี่ยห้ามพลาดนะครับ
ค่ะ
EFM on TV ช่วงหน้าครับ
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
สวัสดีปีใหม่ตามฉบับชาวไทยนะครับ ขออวยพรให้ อี เอฟ เอ็ม นะครับแฟนๆ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนมีความสุข มั่งมีสีสุขในปีใหม่ไทยของเรา ไปเล่นน้ำกันให้เต็มที่ แต่อย่าไปทำความเดือดร้อนให้ใครมากก็พอละ ก็เอาไปให้เต็มที่แล้วกัน
ก็ขอให้แฟนๆชาว อี เอฟ เอ็ม นะครับทุกคนมีความสุขนะครับก็ไปไปเที่ยวกันให้มีความสุขกับครอบครัวหรือว่าจะไปกับใครก็ตามนะครับขอให้เดินทางโดยโดยปลอดภัยนะครับมีความสุขมากๆแล้วก็ร่ำรวยครับ
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
E F M on T V. E F M on T V.
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
อยากให้ทุกคนเล่นสงกรานต์อย่างระมัดระวังนะคะ อยากให้ให้เกียรติกันเยอะๆ แล้วก็อยากจะให้สนุกสนานให้เต็มที่เลยค่ะ
อวยพรสงกรานต์นะคะเฟิร์นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขความสนุกสนานค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ไม่เกิดอุบัติเหตุใดๆค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ค่ะของ EFM on TV นะคะ วันนี้ไปที่ข่าวของซุปตาตัวแม่กันบ้างนะคะ
ครับ ครับ
อย่างคุณอั้มพัชราภาค่ะ ล่าสุดค่ะ กระเป๋าที่เคยเป็นข่าวค่ะ ที่มีราคาสูงถึง สี่ ล้านบาท
ครับ
คือกระเป๋า Hermes ใบหนึ่ง ตอนนี้อั้มพัชราภาประกาศขายกระเป๋าแล้ว
ใบสีขาวหรือเปล่าครับ
ใบสีขาวที่มีสีเทาแซมๆขึ้นมาด้วยรุ่นอะไรนะคะคุณอ๋อง
อ่า ครับ หิมาลายัน
รุ่นฮิมาลายันใช่กระเป๋าใบนี้นะคะอพออ้ำออกมาประกาศขายปุ๊บ
ครับ
คนที่ไปซื้อต่อ หรือว่าคนที่รับประมูลต่อเนี่ยนะคะ
ครับ
คืออดีตแฟนเก่าอย่างคุณโน้ตวิเศษนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นที่เมาส์กันนะคะว่าที่ซื้อกระเป๋าต่อจากอ้ำพัชราภา เพราะว่าเอาไปให้ปูไปรยานั่นเอง
อืม
ซึ่งข่าวนี้จะเป็นยังไงข่าวนี้จะชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วค่ะ ทีมข่าวเราไปเจอกับปูไปรยา ก็ต้องถามถึงประเด็นนี้สักนิดหนึ่งไปชมเลยค่ะ
ไม่แล้วค่ะกระเป๋าปูซื้อเองได้แล้วไม่จริงอย่างที่บอกปูอ่ะไม่เคยต้องให้ใครมาซื้อของให้ปูซื้อเองได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจนะ
เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่า
โอ๊ยมันก็ไม่แปลกผู้หญิงก็จะชอบกระเป๋าคล้ายๆกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ไม่เสีย self เพราะมั่นใจว่าซื้อเองไม่กลัว
อันนี้คือพี่โน้ต
แบบไม่ได้แบบไม่ได้ช่วยอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่แล้วค่ะไม่เลยค่ะ ปกติเราไม่ได้เราไม่ได้คบกันอย่างนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปูไม่ชอบให้ใครมาซื้อของให้เพราะปูถือว่าบางครั้งเราทำเองได้ มันรู้สึกดีกว่าถือแล้วแบบอืมเป็นของเรา
เออ
เสียใจไหมปูแบบเราซื้อเองแล้วคนแบบว่ามาจับตาว่าเอ้ยเนี่ยเอามา
อ๋อแล้วก็เปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใส่ใจค่ะ คือไม่ได้ซีเรียสจริง ๆ ปกติปูว่าข่าวมันก็ควบคู่กับดารา เราก็เฉยๆค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรก็ไม่ต้องเครียด
อ่าถามถึงกระเป๋ารุ่นนั้นหน่อยคือเราเล็งไว้นานแล้วที่อยากจะได้หรือว่ายังไงคะ
จริง ๆ ปูเป็นคนที่ไม่ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยขอเคลียร์ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดคนที่รู้จักปูจริงๆอ่ะจะรู้ว่าเป็นคนที่เวลาซื้ออะไรคิดหนักมาก แล้วอาจจะกระเป๋าใบนั้นน่ะเป็นของขวัญที่ให้ตัวเอง ตอนที่กลับมาแรก ๆ อยากได้มาก เห็นแบบคนอื่นมีเราก็อยากได้ ก็เลยไปหาซื้อเอง
เหมือนเหมือนคนจะมองว่าเอ้ยเนี่ยเออเราคบกับโน้ตตอนเนี้ยแล้วก็กระเป๋าก็แบบมาคล้ายกันอีกแบบเออรสนิยมกันมาคล้ายกัน
ไม่ปูว่าด้วยวัยเนี่ยค่ะ คือตอนก่อนตอนเราเรียนต่อช่วงอยู่อังกฤษเราก็เป็นนักเรียน เราไม่สามารถซื้ออะไรอย่างงี้ให้ตัวเองได้ แต่ว่าพอเราเรียนจบแล้วเพิ่งเริ่มทำงานแหมผู้หญิงอะเนาะมันก็แบบทำงานได้เงินเราก็แบบเอออยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเอง
กลัวว่ามีคนจะมองไหมคะว่าเหมือนเราเหมือนเป็นแบบตามพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่
โอ๊ยหนูไม่ตามใครค่ะหนูเป็นตัวของตัวเองค่ะ
บอกว่าซื้อเองได
ถูกต้อง
้ ไม่ต้องให้ใครมาซื้อถือเหมือนเป็นของขวัญให้ตัวเอง
แล้วก็ไม่ตามใครด้วยเป็นตัวของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะก็อย่างที่ปูไปรยาสรุปไปนะครับ จริงๆแล้วความชอบของผู้หญิงก็คล้ายๆกันเรื่องกระเป๋ามันก็ไม่ได้มีรุ่นอะไรเยอะแยะ
ก็ชอบกระเป๋า ใช่บางทีอาจจะแบบชอบซ้ำๆกันบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
นะครับ อ่ะก็ติดตามต่อไปด้วยตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องงานของปูไปก่อนละกันนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งข่าวสุดท้ายแล้วครับวันนี้ครับเป็นข่าวที่ไม่พูดไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราได้เกริ่นไปแล้วกับพระเอกตัวย่อสอเสือครับที่ล่าสุดมีข่าวเมาส์ออกมาว่าลากผู้หญิงเนี่ยนะครับเข้าโรงแรมแถมยังทำลายข้าวของโรงแรมเนี่ยเสียหาย
อือหือ
ในเวลาไล่เลี่ยกันครับก็มีข่าวออกมาอีกครับว่าพระเอกอักษรย่อกอไก่ติดยา
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ข่าวแรงขนาดนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดเราก็เดากันไปต่างๆ
ครับ
นานาว่าอักษรย่อสอเสือกับอักษรย่อกอไก่เนี่ยจะเป็นใครนะคะ
ครับ
หวยก็ไปออกที่คุณสมาร์ทคุณสมาร์ทกฤษดา
ครับ
ตรงทั้งชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงเลยทีเดียวนะคะ และข่าวนี้เนี่ยโดนข่าวเมาส์แรงขนาดนี้ นี่ถือว่าข่าวแรงมากนะ ทั้งติดยาทั้งไปทำข้าวของในโรงแรมพังนะคะ ข่าวนี้จะชัวร์หรือไม่ใช่หรือมั่วนะคะ วันนี้คุณสมาร์ทจะมาตอบด้วยนะคะ ไปดูเลยค่ะ
ก็อันนี้อันนี้ผมตอบเลยฮะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเรียกเรียกมาต้องมาใช้ค่าเสียหายด้วยนี่ผมก็ไม่เคยพังอะไรใครอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีล่าสุดมีได้ไปรับงานต่างจังหวัดจริงหรือเปล่าคะ
เฮ้ยผมผมผมก็ต้องมีอีเวนต์มีอีเวนต์ต่างจังหวัดอยู่แล้วฮะไม่ได้มีอีเวนต์ที่กรุงเทพฮะก็มีมีต่างจังหวัดก็มีครับ
พอเป็นสอเสือแล้วเขามองเป็นเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบแย่ไหมคะ
ครับ ครับ ไม่ครับเพราะจริงๆถ้าเกิดคนคนคนถ้ารู้จักผมจริงๆเนี่ยผมจะจะใช้ชื่อย่อเป็นมอม้า
อืม
ถ้าคนจะไม่เรียกผมถ้าเกิดรู้จักผมจริงจะเรียกมาร์ทจะไม่ได้เรียกจะไม่เรียกจะไม่เรียกสมาร์ท
เพราะฉะนั้นเราไม่ซีเรียสใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าเพราะจริงๆจริงๆจริงๆอันนี้ผมผมผมยังงงมากกว่าเนอะที่แบบโอ้โหถึงขนาดพังข้าวของเลยเหรอ
แบบว่าเป็นพระเอกช่องสามที่แบบว่า
ครับ ครับ ครับ
ยา
ครับ
ของ
ครับครับเอาละ <laughs> โอ้ยผมอุตส่าห์ลดลดจะได้เข้ากล้องแล้วไม่อ้วนกลายเป็นเอากลายเป็นติดยาอีกเอาก็แล้วแต่ฮะ
แต่ตอนยังไงเราก็ไม่ซีเรียสใช่ไหม
ครับ เอาไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสครับครับ
เหมือนเป็นสองข่าวที่แบบค่อนข้างที่จะแรงอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบยังไงคะพี่สมาร์ท
ครับ ฮะ ฮะ ไม่ครับผมผมมองบางคนก็ถามแบบเอ้ยไม่สบายหรือเปล่าทำไมผอมลงอะไรฮะก็ก็แล้วแต่แต่จริงๆอะกว่าจะกว่าจะผอมเวลาเข้ากล้องแล้วเรามองว่าเราเข้ากล้องแล้วอ้วนไปเราจริงๆอะพยายามเพื่อที่จะอดอาหารลดอาหารลงเพื่อให้แล้วก็ออกกำลังให้ให้ผอมลงอ่าจริงๆอะเราเรามันยากกว่าที่จะที่จะที่จะอ้วนนะจริงๆแล้วอะครับครับ
คิดว่าข่าวข่าวมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูไปในทางลบไหมคะ
ไม่ครับผมผมก็มองว่าคนคนมันจะขับมากกว่าถ้าคนรู้ว่าแบบเฮ้ยอย่างอย่างผอมเนี้ยมันก็มันจริงๆมันยากกว่านะที่จะที่จะทำให้ผอมได้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยคนผมว่าไม่ได้ไปมองว่าไปติดยมติดยาอะไรเงี้ยบางทีถ้าถ้าติดยามันก็ต้องหน้าตาสู้ไปอีกอีกแบบหนึ่ง
เรียกว่าพี่สมาร์ทไม่ซีเรียสเพราะว่าชินกับข่าวพวกคดีแล้วใช่ไหมครับอักษรย่ออะไรอย่างนี้
ฮะ ครับ โอ้ผม ผมผมก็ชินผมอยู่ของผมเฉยๆฮะก็ก็แล้วแต่ละฮะ
ค่ะก็ชินแล้วอยู่เฉยๆข่าวก็ไม่เป็นไรไม่ได้คิดมาก
ครับ แต่คุณสมาร์ทดูผอมลงจริงๆนะครับ
ใช่
แต่น่าจะเป็นการจากการออกกำลังกาย
เขาบอกออกกำลังกายหนักช่วงนี้ออกกำลังกายหนักมากน้ำหนักก็เลยลงนะคะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะก็เคลียร์กันไปนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ครบถ้วนครับ ทุกประเด็นข่าวร้อน
ค่ะ
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ฮะกับ EFM on TV ครับหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนั่นเองครับ
ค่ะวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่